เราจะทำน้ำพริกปลาทูเด้อ โอเคจ้าเราจะทำ น้ำพริกปลาทูกันเด้อ อันนี้นะจ๊ะ ปลาทูแกะแล้วนะ ชึบ ปลาทูที่เราแกะแล้วเด้อ ชึบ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  หอมแดงพริกกระเทียมนะที่เราคั่วนะคะโอเคจ้า โอเคเสร็จแล้ว ปลาทูลงไป ปลาทูลงไป วันนี้เราจะทำป่น มะนาว สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บเด้อจ้าเด้อวันนี้เพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามีเมนู ลดน้ำหนักเด้อจ้าเด้อรู้สึกว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะจ๊ะเราก็เลยต้องรับประทานอาหารลดน้ำหนักนะจ๊ะ คือ ป่นน้ำพริกปลาทูเด้อจ้า ป่นน้ำพริกปลาทูจ้า แล้วก็มี มะเขือ ต้ม ผักลวกบวบ มะเขือ ถั่วฝักยาวผักกาดแตงกวาด้วยจ้ะเด้อแล้วก็ข้าวสวยจ้า ข้าวสวยร้อนๆเลยนะโอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเด้อ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะจ๊ะโอเคนี่ไง น้ำพริก ปลาทู อ่ะ วันนี้เมนูง่ายๆเมนูลดน้ำหนักนะจ๊ะ ประมาณว่าน้ำหนักขึ้นนะจ๊ะ น้ำหนักขึ้น2 กิโลหลังจากที่เรา กิน กาแฟ แล้วก็ ชาไข่มุก น้ำหนักพุ่งพรวดเลยจ้า2 กิโลนะจ๊ะโอเคเรามารับประทานกันเลยจ้าอันนี้นะคะข้าวนะคะ อันนี้ข้าวนะจ๊ะข้าวสวย ชั่วเลย แต่ว่าข้าวร้อนนี่เลย ข้าวร้อนมากเลยนะ ข้าวร้อนมากเลย มะเขือเอ้ย ถั่วฝักยาว หมักมุ่งหย่อง หมักอะไรไม่รู้คล้ายๆบวบแต่ไม่ใช่บวบ ตระกูลบวบ รสชาติจะคล้ายๆบวบ แต่ไม่ใช่บวบโอ้โหป่นปลาทูอร่อยมากร้อนๆเลยเอาอาจจะบ่ฮารุฮารา Nangfaphasaeb ก็กินอาหารอีสานสินะจ๊ะง่ายๆเด้อถั่วพูถั่วพูสุดยอดมากข้าวสวยอาหารฮ่องเต้มะเขือต้มมะเขือต้มอยากละสิวันนี้ปล่อยผมนะวันนี้ปล่อยผม ผมเพิ่งสระเมื่อคืนนี้หลังจากไม่ได้สระมาประมาณ3 วันคำโตๆป่นปลาทูแซ่บมากปลาทูน้อยปลาทูน้อย4ตัวปลาทู4ตัวแซ่บ กาดที่ไม่ขึ้นจมูกเลย สู้ผักแม่ไม่ได้ ผักอีแม่ลาวปลูกอยู่หลังบ้านแหม ผักกาดนี่ อีแม่ลาวปลูกอยู่หลังบ้าน แม่ยายซอบ่กินบักมี่ เพิ่นปลูกอยู่หลังบ้าน อู้ย แซ่บแฮง แต่ว่าตอนนี้เบิดแล้ว ว่ากำลังสิปลูกใหม่นะจ๊ะ โอ้ มื้อนี้คือแดดแฮงแท้วะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะ หลังจากที่ 3-4 วันนี้ ไม่มีแดดเลย เพิ่งจะมีแดดวันนี้แหละ โอ้ ตายซื่อ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปไร่กะหลงรีสอร์ทเด้อมื้อนี้เด้อ หลังจากที่เราไม่ได้ไปไร่กะหลงรีสอร์ทมาหลายวันแล้ว เราจะไปวันนี้ คือแดดแท้วะ อร่อย ผัก ยุงกัดหรือเปล่าเนี่ย บวบอ่อน บวบ บวบหวานมากเลยนะ บักบวบ เมนูนี้ไม่อ้วนจ้า ยอดมาก ว้าย เผ็ด อยากกินนำบ่ ว้าย เผ็ด มาเร็วเค็มเร็วเหมือนเดิมจ้า ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว ฟ้าวกินฟ้าวไป โอ้ย มีธุระนะจ๊ะวันนี้ ไปไร่หลวงรีสอร์ทกัน หอม บักบวบหอม น่าอ่อม เอาไปอ่อมมากเลย เบลซิมา แซ่บ ข้าวหมดแล้วเด้อ ข้าวหมดแล้ว ไปแล้วเด้อ คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วเด้อ คำสุดท้ายแล้ว เพื่อนจ้า หมดแล้ว ข้าวหมดแล้ว แต่ว่าน้ำพริกไม่หมดหรอก เพราะว่าเราทำเยอะ Nangfaphasaeb อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว ข้าวหมดแล้ว ดูข้าวหนูสิ ข้าวหนูหมดแล้วนะ กินข้าวน้อย แต่ว่ากินผักเยอะ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ Nangfaphasaeb นี่เด้อจ้าเด้อ จะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปนะจ๊ะเนาะ โอเค ฝากแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ จ้า โอเคบ่ ไปกันเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า